สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกัน
ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ
ไปดูกันเลย
เรามาดูขั้นตอนการทำแบบคร่าวๆและมั่วๆผิดๆถูกๆตามแบบฉบับของเรากันนะคะ ขั้นแรกเราจะใช้หัวไชเท้าลงไปต้ม รวมกับชุดตุ๋นทำก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลย ใส่เนื้อชายโครงปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำปลาน้ำตาล รากผักชี อ๋ออย่าลืมใส่ซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีสันด้วยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือการใส่น้ำกระเทียมดองค่ะ นี่ใส่หัวกระเทียมลงไปด้วยเลย เสร็จแล้วเราก็จะต้มด้วยหม้ออัดแรงดัน นี่ค่ะ เมื่อต้มเสร็จแล้วเนื้อเขาก็จะเปื่อยยุ่ยมากเลย อันนี้เราเจียวกระเทียมนะคะ ไว้เป็นท็อปปิ้ง นี่ก็จะเป็นเครื่องก๋วยเตี๋ยวของเราทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลย ก็จะใส่ผักที่เราชอบลงไปนะคะ มีถั่วงอก ผักคะน้าหรือผักอื่นๆแล้วแต่ตามใจเลยค่ะ ใส่ลูกชิ้น ใส่เส้น ใส่เนื้อเอาออกมาหั่นให้เป็นชิ้นๆพอดีคำ จากนั้นเราก็ตักน้ำซุปร้อนๆใส่ลงไปเลย นี่เป็นไงคะ น่ากินไหมเอ่ย โรยหัวไชโป๊กับกระเทียมเจียวต้นหอมผักชีขึ้นช่าย โรยพริกไทยนิดหน่อยเป็นอันเสร็จค่ะ พร้อมรับประทานแล้วเป็นไงหน้าตาน่าทานไหมคะ นี่เลยผู้โชคดีของเราที่ได้ลิ้มรสก๋วยเตี๋ยวเนื้อของเราด้วยคือกงไก่ย่าของเรานั่นเอง
ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ